วันนี้นะคะกิจกรรมของสมาคมคนสายตาเลือนรางนะคะ เป็นงานวันคนสายตาเลือนรางประจำปี 2565 ค่ะ กิจกรรมของเรานะคะก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ 9 โมงเช้านะคะไปจนถึง 5 โมงเย็นมีเรื่องราวสาระความรู้ดีๆนะคะให้ได้ฟังได้ชมกันมากมายนะคะเดี๋ยวจะขอ อธิบายกำหนดการคร่าวๆของวันนี้นะคะเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ 9 โมงเช้านะคะก็ ศาสตราจารย์แพทย์หญิงวณิชานะคะชื่นกองแก้วนะคะจะมาเป็นประธานนะคะเปิดงานในวันนี้ค่ะท่านก็เป็นประธานราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็มีความชำนาญพิเศษค่ะในด้านของโรคประสาทจักษุด้วยนะคะของภาควิชาจักษุวิทยาค่ะ นอกจากมาเป็นประธานให้เราแล้วนะคะวันนี้ท่านก็ได้ให้เกียรตินะคะมาบรรยายให้เราฟังด้วยค่ะในหัวข้อเรื่องการใช้ชีวิตอย่างไรให้ห่างไกลจากโรคตานะคะ ค่ะหลังจากนั้นค่ะในช่วง 10 โมงนะคะเราก็จะ มาพบกับนะคะรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุขศรีนะคะโชติกาวนิชนะคะ ซึ่งจะมาให้ความรู้เรานะคะในเรื่องการดูแลทางการแพทย์นะคะในโรงพยาบาลสำหรับผู้มีภาวะสายตาเลือนรางสำหรับเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจนะคะว่าเมื่อพบปัญหาสายตาแล้วเนี่ยไปที่โรงพยาบาลจะได้รับการดูแลแบบไหนนะคะแล้วก็มีขั้นตอนยังไงบ้างหรือว่าการที่เราจะเข้าสู่คลินิกสายตาเลือนรางแล้วก็ได้รับการดูแลรักษาอย่างถูกต้องแล้วก็อุปกรณ์ช่วยเหลือนะคะจะมีขั้นตอนยังไงก็รอติดตามชมนะคะจาก รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุขศรีนะคะหรือว่าที่เราหลายๆคนนะคะเรียกหมอสุขศรีนะคะ ค่ะต่อมาค่ะในช่วง 10 โมงนะคะถึง <coughs> ขออภัยค่ะเสียงหายไปแล้ว <coughs> ค่ะในช่วงเวลา 11 โมงนะคะ ขอโทษค่ะ <coughs> ค่ะ กลับมาแล้วค่ะในช่วงเวลานะคะ 11 โมงถึง 11 โมง 45 ค่ะก็จะมีการบรรยายต่อนะคะในหัวข้อ จะสุขหรือทุกข์นะคะชีวิตอยู่ที่เราเลือกค่ะอันนี้ก็จะเป็นการบรรยายโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อดัม นีลภัยจิตนะคะท่านก็มีความเชี่ยวชาญนะคะในด้าน จิตวิทยานะคะแล้วก็น่าจะให้คำปรึกษาหรือว่าข้อแนะนำดีๆกับเพื่อนๆสมาชิกได้หลายอย่างเลยว่า เมื่อเรามีภาวะทางสายตาที่เปลี่ยนไปแล้วเนี่ยอย่างที่เราเป็นกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ย จะมีวิธีการทำยังไงนะคะใช้ชีวิตยังไงให้ยังมีความสุขนะคะมีความสุขในทุกๆวันอยู่ได้นะคะ มุมมองแนวคิดต่างๆนะคะ ในช่วงนี้เนี่ย แต่ละท่านเนี่ยถ้าเกิดว่าได้ฟังหัวข้อการบรรยายในวันนี้แล้วก็สามารถส่งข้อความมาพูดคุยกันได้นะคะว่าสนใจหัวข้อไหนเป็นพิเศษหรือว่ามีคำถามอยากจะฝากถามอาจารย์ท่านไหนนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ จากช่วง 10 โมงนะคะถึง 10:45 แล้วก็ 11 โมงถึง 11:45 พบกับอาจารย์อดัมแล้วนะคะ ในช่วงเที่ยงถึงบ่ายโมงเนี่ยเราจะพักหยุดกันนะคะ1ชั่วโมงแล้วก็จะกลับมาพบกันใหม่นะคะในช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายโมงถึงบ่าย2โมงค่ะในช่วงนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของการบรรยายเรื่องอุปกรณ์และเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ สำหรับคนพิการสายตาเลือนรางแล้วก็ผู้สูงอายุนะคะ รวมถึงคนตาบอดด้วยค่ะ โดยอาจารย์สนอง จวนสังนะคะ ซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีการศึกษาคนตาบอด มูลนิธิธรรมิกชนขอนแก่นนะคะท่านก็จะมา ให้ความรู้นะคะในเรื่องนี้ ต่อมาค่ะในช่วง เดียวกันนะคะก็จะมีการบรรยายค่ะในหัวข้อการแนะนำหอสมุดเบญญาลัยนะคะและงานบริการต่างๆของหอสมุดนะคะโดยอาจารย์พีระพีลาฤทธีนะคะ อาจารย์พีระพีลาฤทธิ์นะคะขออภัยด้วยค่ะ ก็หอสมุดเบญญาลัยเนี่ยก็เป็น ส่วนหนึ่งนะคะในการทำหนังสือเสียงนะคะแล้วก็ให้บริการหลายๆอย่างนะคะก็รอฟังกันได้ค่ะว่าอาจจะมีบริการไหนที่เราสามารถเข้าไป ใช้บริการของทางหอสมุดเบญญาลัยได้นะคะก็มีประโยชน์มากๆค่ะในช่วงต่อมาค่ะตอนเวลาบ่าย 2 โมงนะคะถึงบ่าย 3 โมง ก็จะเป็นการบรรยายหัวข้อเรื่องของศูนย์ใจเซ็นเตอร์นะคะเป็นที่พึ่งของเด็กๆนะคะผู้มีปัญหาด้านการมองเห็นตั้งแต่อายุ 0-6 ปีค่ะอันนี้เนี่ยศูนย์ใจเซ็นเตอร์ก็เป็นส่วนหนึ่งของสมาคมคนสายตาเลือนรางนะคะก็เป็นศูนย์ที่ดูแลเด็กๆนะคะที่มีความบกพร่องทางการเห็นนะคะตั้งแต่วัย 0-6 ปีเลยเพราะว่า 0-6 ปีเนี่ยเป็นช่วงเวลาทองนะคะถ้าเราจะฟื้นฟูหรือว่าพัฒนาเนี่ยในเวลานี้เด็กๆสามารถพัฒนาได้เร็วแล้วก็เติบโตได้เร็วค่ะ ก็จะช่วยให้เด็กๆสามารถ พัฒนาการมองเห็นได้นะคะแล้วก็การช่วยเหลือตัวเองค่ะในช่วงเวลานี้นะคะเราก็จะได้รับเกียรติจาก อาจารย์ จินตนาหงนีนะคะเป็นคุณครูประจำศูนย์ใจเซ็นเตอร์ของเรานะคะแล้วก็คุณวราพรเลาหะวิโรจน์นะคะอันนี้เป็นตัวแทนของผู้ปกครองค่ะก็คือเป็นป้ากุ้งนะคะคุณป้าของน้องกันนะคะก็จะมาพูดคุยในช่วงนี้นะคะแล้วก็สำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะที่มีบุตรหลานนะคะหรือว่าคนที่รู้จักนะคะมีปัญหาด้านสายตาเนี่ยในวัยเด็กก็ไม่อยากให้พลาดช่วงนี้เลยค่ะมีประโยชน์มากๆนะคะก็อยากให้มาฟังกันแล้วก็มาแชร์ความคิดเห็นกันว่าในวัยเด็กเนี่ย0-6 ปีจะดูแลเด็กๆกันยังไงนะคะ ค่ะเวลาต่อมาค่ะช่วงเวลา 15 นาฬิกานะคะบ่าย 3 โมงครึ่งถึง 4 โมงเย็นนะคะก็จะเป็นขออภัยค่ะ ข้ามไปช่วงหนึ่ง บ่าย 3 โมงถึงบ่าย 3 โมงครึ่งเนี่ยจะเป็นช่วงของ Low Vision Talk ค่ะจะเป็นสนทนากันนะคะพูดคุยกันระหว่างคนสายตาเลือนรางค่ะอันนี้จะเป็นกลุ่มของสาวๆนะคะที่เขา ได้ไปแข่งหมากรุกกันมานะคะก็มีทั้งน้องฝนนะคะนงลักษณ์แล้วก็พี่เมาส์นะคะก็ได้เหรียญได้รางวัลกันกลับมาเมื่อเร็วนี้นะคะก็จะมาพูดคุยกันถึงประสบการณ์ชีวิตนะคะที่ผ่านมาแล้วก็อะไรที่เป็นแรงผลักดันให้ประสบความสำเร็จนะคะ ค่ะช่วงต่อมาก็เป็นเวลาบ่าย 3:30นะคะถึง 4 โมงก็จะเป็นช่วงการระดมสมองค่ะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกันนะคะช่วงนี้ก็ จะได้พูดคุยกับคนสายตาเลือนรางหลายๆท่านเลยนะคะที่ได้ทำงานนะคะร่วมกับคนปกติหรือว่าทำงานร่วมกับคนพิการด้านอื่นๆนะคะช่วงนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะสนใจนะคะว่าเอ๊ะคนสายตาเลือนรางมีอาชีพอะไรที่ทำได้บ้างนะคะเราก็คัดเลือกมาอย่างหลากหลายแล้วก็น่าสนใจทุกอาชีพค่ะให้ได้มาฟังกันแล้วก็ทุกคนก็จะมาแชร์ว่าแต่ละอาชีพของเขาเนี่ยมุมมองในการทำงานยังไงแล้วก็เจอปัญหาอะไรบ้างแก้ไขยังไงนะคะ ช่วง 4 โมงค่ะถึง 4:45 นะคะก็จะเป็นการแนะนำบริการของโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์นะคะหรือว่าโรงพยาบาลวัดไร่ขิงค่ะที่เราคุ้นเคยกันนะคะแล้วก็จะเป็นการถามตอบปัญหาสุขภาพตาค่ะโดยวิทยากรนะคะของโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์นะคะ เป็นทีมแพทย์นะคะเป็นคุณหมอแล้วก็มี แพทย์หญิงวงศิริทวีบรรจงศิลป์นะคะเข้ามาตอบคำถามให้กับเราค่ะ ช่วงนี้ก็พลาดไม่ได้อีกเหมือนกันนะคะมีปัญหาสุขภาพตาอะไรสงสัยนะคะสอบถามคุณหมอได้เลย ค่ะแล้วก็ช่วงสุดท้ายค่ะก็จะเป็นการมอบโล่นะคะเชิดชูเกียรติค่ะบุคคลที่ ทำคุณประโยชน์นะคะให้กับสมาคมคนสายตาเลือนรางนะคะ แล้วก็เพื่อสังคมค่ะก็มีหลายๆท่านเลยนะคะที่ให้ความอนุเคราะห์นะคะช่วยเหลือดูแลสมาคมเรามานะคะตลอดตั้งแต่เริ่มก่อตั้งแล้วก็ให้ความ ช่วยเหลือต่างๆทั้งในด้าน ทุนทรัพย์นะคะรวมถึงกำลังแรงกำลังใจเนี่ยช่วยเรามาเยอะมากนะคะก็อยากจะเป็นโอกาสหนึ่งที่เราได้มา แสดงความขอบคุณนะคะต่อทุกๆท่านนะคะในโอกาสนี้ ค่ะ ก็กำหนดการคร่าวๆของวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะงั้นเดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะคะรอท่านประธานเข้ามาก่อนนะคะ